ไทยชนะคืออะไร มีประโยชน์อะไรบ้าง ใช้งานอย่างไร ต้องลงทะเบียนกันทุกคนหรือเปล่า วันนี้หมอหมีมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอย ช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้กลับมาพบกับหมอหมีอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงไทยชนะนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนครับว่าไทยชนะเนี่ยคืออะไรนะครับ ไทยชนะเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ทำออกมาเพื่อให้ผู้ประกอบการกิจการร้านค้าต่างๆเนี่ยได้ลงทะเบียนเพื่อรองรับชีวิตวิถีใหม่ในช่วงการระบาดของโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนานั่นเองนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า new normal โดยผู้ใช้งานจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันครับ คือผู้ประกอบการร้านค้ากับผู้ใช้บริการสำหรับผู้ประกอบการร้านค้านะครับ หรือห้างร้านต่างๆ จะต้องมาลงทะเบียนกับเว็บไซต์ไทยชนะ.com นะครับ เพื่อใช้ในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ของร้านค้านั้น ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับที่อยู่ของร้านค้าจำนวนลูกค้าที่ร้านค้านั้นรองรับได้ครับว่ารับลูกค้าได้กี่คนนะครับ เสร็จแล้วระบบจะทำหน้าที่ในการคัดกรองจำนวนคนเข้าร้านให้ โดยระบบเนี่ยจะแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้บริการนะครับ ว่าในขณะนั้นเนี่ยร้านค้านั้นเต็มหรือยังนะครับ ถ้าเต็มแล้วลูกค้าจะได้ไม่ต้องมารอหรือว่ามาออหน้าร้านนะครับสำหรับผู้ใช้บริการนะครับ หรือว่าผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับ ผู้ใช้บริการเนี่ยจะได้ประโยชน์จากไทยชนะ คือไม่ต้องไปยืนรอหน้าร้านนะครับ สามารถเช็คได้เลยครับในเว็บไซต์นะครับ ว่าร้านค้าที่เราจะไปเนี่ยมีคนเข้าใช้บริการเต็มหรือยังนะครับ ถ้าเต็มแล้วเราอาจจะเปลี่ยนร้านไปร้านอื่น หรือรอก่อนให้ผู้ที่ใช้บริการนั้นออกมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปนะครับ จะได้ไม่ต้องไปยืนรอที่หน้าร้านนะครับ เป็นประโยชน์ในการลดการแพร่เชื้อได้ครับสำหรับวิธีใช้งานก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็วิธีใช้งานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ คือผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการนะครับสำหรับผู้ประกอบการครับลำดับแรกผู้ประกอบการต้องไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ไทยชนะ.com ก่อนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วร้านค้านั้นจะได้รับ qr code ไทยชนะมา เสร็จแล้วเมื่อร้านค้าได้ qr code มาจะต้องปริ้น qr code มาแปะที่หน้าร้านนะครับสำหรับผู้ใช้บริการในการสแกน qr code นั่นเองครับ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งสำหรับผู้ใช้บริการนะครับ ผู้ใช้บริการไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนนะครับ ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถเข้าเว็บไซต์ไทยชนะ.com เพื่อตรวจสอบร้านค้าที่เราจะไปก่อนได้ครับ ว่าร้านค้านั้นเนี่ยรองรับผู้ใช้บริการเท่าไหร่ และขณะนั้นผู้ใช้บริการร้านค้านั้นเต็มหรือยังนะครับ เมื่อผู้ใช้บริการไปถึงร้านค้าก็ใช้มือถือนะครับในการสแกน qr code ของร้านค้านั้นนะครับ สแกนเพื่อเช็คอินนะครับ พอเช็คอินเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าไปใช้บริการ พอใช้บริการเสร็จก่อนออกก็ต้องสแกนเช็คเอาท์ qr code ออกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีใบประเมินนะครับ ให้ประเมินร้านค้านั้นนะครับว่าได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วร้านค้านั้นก็จะได้รับคะแนนประเมินไปนะครับ ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มไทยชนะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ นอกจากเราไม่ต้องไปยืนรอหน้าร้านค้าหรือว่าไปแออัดในร้านค้าแล้ว ระบบยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนภายหลัง หากผู้ใช้บริการไปสถานที่เดียวกับผู้ติดเชื้อโควิดนะครับทำให้เรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงอาจจะไปพบแพทย์หรือว่าสังเกตอาการหรือกักตัวนะครับต่อมาเราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนสำหรับผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ว่าลงทะเบียนกันยังไงครับ หลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนที่ 1 คือเข้าไปในเว็บไซต์ www.thaisana.com นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือกรอกข้อมูลนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ข้อมูลแรกจะเกี่ยวกับกิจการนะครับ ข้อมูลที่ 2 ก็จะเกี่ยวกับรายละเอียดของเจ้าของกิจการครับ ต่อมาก็จะมาขั้นตอนที่ 3 ก็จะทำแบบประเมินของสถานประกอบการ เดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 4 คือรับรหัส OTP นะครับเพื่อยืนยันรายการ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 5 ก็จะได้รับ QR code มาครับ พอได้รับ QR code มาแล้วเราค่อยเอามาปริ้นมาแปะหน้าร้านค้าของเรานะครับ ต่อมาเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เข้าเว็บไซต์ www.thaisana.com นะครับพอเข้าไปก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ให้คลิกตรงปุ่มสีส้มนะครับ ที่เขียนว่าลงทะเบียนร้านค้าใหม่นะครับ คลิกเข้าไปตรงนั้นเลยครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือจะมีเรื่องของเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะครับ เราก็อ่านให้เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ติ๊กว่ายินยอมนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับลำดับถัดมาก็จะเป็นส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับ การกรอกข้อมูลจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่ 1 คือรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม หรือว่ากิจการของร้านค้านั้นๆนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ประกอบการครับลำดับแรกเราจะมากรอกข้อมูลในส่วนที่ 1 กันก่อนนะครับ ในช่องแรกครับ ช่องแรกก็คือกลุ่มของกิจกรรมนะครับ ก็คือของแพลตฟอร์มในไทยชนะเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มกิจกรรมออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่1เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าประเภทที่ผ่อนปลนเริ่มวันที่ 3 พฤษภาคม 63 นะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือเริ่ม 17 พฤษภาคม 63 กิจกรรมใครอยู่กลุ่มไหนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิกเข้าไปดูกันได้ครับว่า กิจการของเราเนี่ยอยู่กลุ่มไหน เสร็จแล้วเราก็ติ๊กไปเลยครับว่าเราอยู่กลุ่มไหนนะครับ ก็เลือกไป 1 อันนะครับ ต่อมาในกรอบที่2ครับเป็นรูปแบบกิจกรรมนะครับ ว่าสถานประกอบการเราเนี่ยทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าห้องอาหารช่างร้านตัดผมอะไรเราก็กรอกไปนะครับ ต่อมาจำนวนผู้ใช้บริการสูงสุดที่สามารถรองรับได้เราก็พิมพ์ไปครับ ต่อมาพื้นที่ให้บริการลูกค้านะครับ เราก็กรอกลงไปครับว่าพื้นที่ให้บริการลูกค้าเราเนี่ยกี่ตารางเมตรนะครับ ต่อมากรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นชื่อของกิจการนะครับ แล้วก็สถานประกอบการก็ใส่ลงไปนะครับ อย่างตัวอย่างที่เขาเขียนมาก็คือเป็นร้านชาบูโต้รุ่งนะครับ ถ้ามีหลายสาขาก็ให้เขียนสาขาลงไปด้วยนะครับ ต่อมาก็มากรอกรายละเอียดนะครับ ว่าร้านค้าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่บริเวณไหนก็กรอกไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะมาดูกรอบสุดท้ายครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ่มนะครับที่เอาไว้กดระบุตำแหน่งของร้านค้าของเรานะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์ตัวอักษรตามที่เราเห็นไม่ได้เลยครับพิมพ์ไปอย่างตัวอย่างเนี่ยเราก็พิมพ์ไป MMEM4K นะครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าแผนที่นะครับ เราก็เลือกได้เลยครับว่าร้านค้าของเราเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะครับ เมื่อหาที่เราเจอแล้วเราก็กด double click นะครับ เพื่อปักหมุดนะครับ เป็นตัวบอกว่าร้านของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ หรือง่ายๆครับ ถ้าเราอยู่ที่ร้านค้าอยู่แล้ว เราก็กดปุ่มใช้ตำแหน่งปัจจุบันได้เลยครับ จากนั้นกดปุ่มยืนยันตำแหน่งนะครับ ต่อมาเรามากรอกข้อมูลส่วนที่2ครับ ข้อมูลส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของผู้ประกอบกิจการนะครับ ก็ใส่ชื่อของเราไปใส่นามสกุลนะครับ ใส่เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ และใส่รหัสหลังบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่วันเกิดนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับ โดยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยห้ามผิดนะครับ ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระบบจะส่งรหัส OTP มายังหมายเลขดังกล่าวนะครับ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของเราให้ถูกต้องนะครับ กรอกเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อครับ จากนั้นก็จะมาเข้าสู่การทำแบบประเมินสถานประกอบการนะครับ ก็จะมีคำถามต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นถามว่าทำความสะอาดทุกวันไหมนะครับ ที่ร้านค้า แล้วก็ผู้ให้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือเปล่าอะไรเราก็กรอกไปนะครับ กรอกไปส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 กรอกไปให้เสร็จ พอกรอกเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ เมื่อทำแบบประเมินเสร็จก็จะเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ หน้านี้ก็จะเป็น หน้าที่ให้ตรวจสอบข้อมูลที่เราจะลงทะเบียนนะครับ เราก็ตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนึงว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องก็คลิกลงทะเบียนได้เลย ถ้าไม่ถูกต้องก็กดปุ่มแก้ไขข้อมูลนะครับ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็กดลงทะเบียนได้เลยครับ จากนั้นระบบจะส่งรหัส OTP มาให้นะครับ ยังหมายเลขที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย OTP ก็คือ 937742 เราก็พิมพ์ลงไปเลยครับในช่องที่เขาให้กรอกรหัส OTP นะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยัน OTP ได้เลยครับ ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องหมดนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มาครับว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ เราก็กดตกลงได้เลย เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ เราก็รอครับ ระบบก็จะส่ง QR code มาให้เรานะครับ พอเราได้รับ QR code แล้วเราก็นำ QR code นั้นมาปริ้นนะครับ เสร็จแล้วเอามาแปะหน้าร้านนะครับ เพื่อให้ผู้บริการเนี่ยได้สแกนเพื่อเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ร้านค้าของเรานะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการลงทะเบียนของร้านค้านะครับ ต่อมาสำหรับผู้ใช้บริการนะครับ ก็จะแบ่งเป็นเช็คอินกับเช็คเอาท์นะครับ หลักๆการเช็คอินเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนที่1ครับผู้ใช้บริการเนี่ยก็หยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วสแกน QR code ของร้านค้านั้นที่เราจะใช้บริการนะครับ พอสแกน QR code เสร็จครับ ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ครับ ในขั้นตอนที่2นะครับ เราก็เลือกที่เช็คอินนะครับไอ้ปุ่มเขียวๆครับ พอกดเช็คอินไปเสร็จแล้ว ก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมาเป็นข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆนะครับ เราก็กดยืนยันไปครับ เสร็จแล้วมาขั้นตอนที่ 4 ครับ ก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ครับ เราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เราลงไป เสร็จแล้วก็กดยืนยัน แค่นี้ก็จะเช็คอินร้านค้าที่เราไปใช้บริการเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราใช้บริการร้านค้านั้นเสร็จแล้วครับ ก่อนออกจากร้านเรามาสแกน QR code ของร้านค้านั้นอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเช็คเอาท์นะครับ จากนั้นก็จะเด้งขึ้นมามีเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยินยอมเรียบร้อยกรอกเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็จะมีแบบประเมินให้เราประเมินนะครับ ว่าเราไปใช้บริการที่ร้านค้านั้นนะโอเคหรือเปล่านะครับ เราก็กรอกไปประเมินให้เสร็จ เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นการเช็คเอาท์เรียบร้อยครับ และนี่คือรายละเอียดวิธีใช้งานทั้งหมดของไทยชนะ .com นะครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการใช้งานไทยชนะ .com นะครับ ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ลดการแออัดของผู้คนที่จะมาใช้บริการได้ทำให้ลดการแพร่เชื้อสู่กันและกันได้นะครับ การติดเชื้อโควิด -19 ก็จะลดลงครับ แม้ว่าสถานการณ์ในไทยเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ แต่ทุกคนนะครับก็ต้องคิดเอาไว้ว่าจะต้องป้องกันให้เต็มที่ตลอดนะครับ ใครที่เข้ามาฟังผมเป็นคลิปแรกครับ ลองกดดูคลิป วิธีการเที่ยวห้างอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านมุมขวาบนนะครับ ลองไปฟังกันได้ครับ รับรองครับไปเที่ยวห้างได้อย่างอุ่นใจไปร้านค้าได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ ใครถูกใจคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใน EP หน้าครับ บ๊ายบาย